วัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยช่อง Joy Ca นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าด้านหลังเต็มๆเลยนะคะ เป็นห้องสต็อกของจอยเองนะคะ ห้องสต็อกของจอยเนี่ยไม่ได้มีแค่ข้างหลังนะ มีอีกฟากหนึ่งด้วย อีกฟากหนึ่งก็จะแบบเป็นกางเกงเป็นอะไรเงี้ย คือใส่ถุงเอาไว้นะคะ ห้องสต็อกที่เห็นเนี่ยทั้งหมดจอยมีสินค้าน่าจะพันกว่าตัว พันกว่าตัวนะคะ จากการทำงานมาทั้งหมด ปีนี้น่าจะเป็นปีที่หกของจอยนะ อ่ะ โอเค ก่อนที่จะเริ่มเข้ารีวิวนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปฉาชิ่งนะคะ คลิปฉาชิ่งเนี่ย เป็นการรีวิวสินค้า เป็นการแชร์นะคะ ว่าจอยเนี่ยขายสินค้าอะไรได้ใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ จอยเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ อยู่ที่บอสตันอเมริกานั่นเอง เดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูว่าขายอะไรได้ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่ผ่านมาที่จะเริ่มเข้ารีวิวสินค้าที่จอยขายได้นะคะ จอยขอโปรโมทนิดนึงนะคะ ตอนนี้จอยเริ่มขายเสื้อผ้าในเมืองไทยนะคะ ส่วนมากก็จะเน้นเป็นเสื้อผ้าลายดอก ส่วนมากก็จะเป็นชุดเดรส ชุดแม็กซี่ซะส่วนใหญ่นะคะ ชุดเนี่ยเป็นงานเกรดดีนะ บอกก่อนว่าเป็นงานเกรดพรีเมียม มีซับในอย่างดีนะคะ แล้วก็ส่วนมากจะมีไซส์เดียวก็คือสาวร่างเล็กนะคะ รอบอกก็จะอยู่ประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะคะ ตอนนี้จอยพยายามจะลงสินค้าช่องนี้นี่แหละ ช่องเดียวกันนะคะ น่าจะลงสินค้าหน้าประมาณตอนสามทุ่มจะพยายามลงของทุกวันตอนสามทุ่มนะคะ ส่วนคลิปชาชิ่ง eBay พาตะลุยช้อปปิ้งเนี่ย จอยจะเปลี่ยนเวลาไปลงนะตอนเช้านั่นเองนะคะ ก็ถ้าเข้ามาเจอคลิปขายเสื้อผ้าในเมืองไทยเนี่ย คือไม่ต้องแปลกใจนะ เป็นของช่องจอยเองนะคะ แล้วก็จอยเนี่ยจ้างนางแบบ ใช่ เพราะว่าตัวจอยเนี่ยอยู่เมืองนอกใช่ป่ะ จริงๆอยากจะใส่ present เองขายเองนะคะ แต่ว่าถ้าจอยจะส่งสินค้ามาทุกอย่างอะค่ะ คือค่อนข้างใช้เวลาเนาะ แล้วขายสินค้าเมืองไทยเราต้องใหม่ เราต้องเร็วตลอดเวลา ถ้าส่งมาทุกแบบเนี่ย อาจจะขายช้ากว่าคนอื่นเขานะคะ จอยก็เลยจ้างนางแบบนะคะ รูปที่เห็นวิดีโอที่เห็นเนี่ยคือเป็นสินค้าของที่ร้านจอยขายนะคะ ตรงปกแน่นอนนะคะ ทุกอย่างจอยจ้างนางแบบหมดเลยนะ ก็ยังไงถ้าใครชอบเป็นสาวกเสื้อผ้าลายดอกเหมือนยังจอย ยังไงรบกวนติดตามหรือแวะอุดหนุนได้นะคะ จอยมีเอ่อเปิดทั้งใน ไอ จี เปิดทั้งใน Facebook ถ้าชอบก็ทักไลน์ทักไลน์ แอท โอ เอ มาได้นะคะ จอยเป็นคนตอบนะ จอยเป็นคนตอบทุกทุกอย่างนะคะ แล้วก็มีเด็กที่เมืองไทยนะคะ จัดส่งสินค้าให้นั่นเองนะ ก็ยังไงใครชอบก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเข้าการรีวิวเสื้อผ้านะคะ ที่จอยขายได้ว่าจอยขายอะไรได้นะคะ เสาร์อาทิตย์เนี้ยขายได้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 นะ ทั้งใน Poshmark แล้วก็ eBay เนี่ย พอๆกันเลย พอๆกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่ม eBay ก่อนนะคะ ว่าจอยขายอะไรได้นะคะ คือยังดีหน่อยที่สินค้าที่ขายได้เนี่ย เป็นสินค้าที่เพิ่งซื้อมาแล้วก็เริ่มขายได้นะคะ สินค้าเนี่ยจอยไม่ขอแกะออกจากถุงเนาะ เพราะว่าจอยแพ็คเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ พยายามดูคำ title ดูคำ keyword นะคะ ว่าจอยใช้คำ keyword อะไร เพราะว่าคำ keyword พวกนี้นี่แหละที่จะทำให้ลูกค้านะคะ search สินค้าของเราเจอนั่นเองนะ ตัวแรกอันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ ก็คือ Nip Tuck Swim นะคะ เป็นชุดว่ายน้ำนั่นเอง ตัวนี้จอยซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ ขายไป ยี่สิบสาม เหรียญก่อนหน้านี้จอยตั้งราคาแพงขึ้นนะคะ แต่ว่าณช่วงนี้คือที่ไหนเขาก็เริ่มลดราคากันแล้วเนาะ จอยก็เลยลดราคาลงมานะคะ พอลดราคาลงมาเนี่ยลูกค้าขอต่อรองนิดหน่อยจอยก็เลยขายให้นะคะ ตัวนี้ก็ขายไป ยี่สิบสาม เหรียญเนาะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นการช้อปปิ้งของครั้งก่อนเนาะ อันนี้คือ Atlanta นะคะ อันนี้เป็น เป็น เป็นเหมือน เอ่อ กระโปรงออกกำลังกาย กระโปรงกางเกงออกกำลังกายสำหรับคนเล่นเทนนิส คนเล่นกอล์ฟนะคะ หรือว่าคนที่เข้ายิมนั่นเองนะคะ ตัวนี้ซื้อมา เอ่อ สี่เหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ขายไป สิบเจ็ดเหรียญห้าสิบเซนต์เนาะ ต่อมา ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้ขายเร็วมากๆ วันเดียวขายได้เลยนะคะ ตัวนี้ อันนี้คือ Coat and Stone ค่ะ อยู่ในเครือของ Anthropologie นะคะ ซื้อมา สี่เหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป ยี่สิบ เหรียญนะคะ คือช่วงเนี้ย ซัมเมอร์ปีเนี้ย คนนิยมใส่เนื้อผ้าคล้ายๆซาติน เป็นเนื้อผ้าเงาๆอะค่ะ แล้วตัวเนี้ยกึ่งแบบซาตินนะคะ ก็เลยขายได้เร็วและที่สำคัญเนี่ย คือ คือตัวใหญ่ไซส์ L นั่นเองนะคะ ช่วงนี้เวลาจอยเลือกเสื้อผ้านะ จอยก็พยายามเลือกเสื้อผ้าที่แบบตัวใหญ่หน่อยอะค่ะ อะไรที่เป็นไซส์ ไซส์ ไซส์เล็กตัวเล็กจอยพยายามเลี่ยงเนาะ ต่อมา มาตัวนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นการช้อปปิ้งของคราวก่อนนะคะ ที่จอยบอกว่าแบรนด์นี้จอยไม่เคยเจอเลย และก็เป็นครั้ง ครั้งที่สอง เป็นครั้งที่สองของจอยนะคะ ที่จอยเจอครั้งแรกที่เจอเนี่ยมีตำหนิเลย เลยไม่เคยซื้อมานะคะ แล้วก็มาเจอตัวนี้นั่นเอง อันนี้คือ Wayward Fancies ค่ะ นะ อันนี้ เออเป็นชุดแม็กซี่ลายดอกนะคะ คือช่วงนี้อยู่ช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมคะ ตั้งแต่ spring summer หน้า fall season เนี่ย จะเป็นช่วงที่งานแต่งเยอะงานกินเลี้ยงเยอะมากเลยนะคะ ก็คนจอยว่าคนน่าจะซื้อไปไปงานแต่งซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าเป็นลายดอกและเป็นชุดยาวด้วยนะคะ ตัวนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขายไป สามสิบเก้า เก้าสิบเก้า ลูกค้าไม่ต่อเลยนะ ไม่ต่อเลย ถ้าใครเจอแบรนด์นี้ก็ลองเลือกซื้อมาแล้วกันเนาะ เป็นครั้งแรกที่จอยซื้อมาเนาะ มานะคะ มาตัวนี้ตัวนี้คือ Boss Hugo Boss นะคะ เป็นเป็นเอ่อ High End นะ จอยเรียกว่าเป็น High End แบรนด์นะคะ เป็นผ้าคล้ายๆเหมือนกึ่งทวีตนะคะ ชุดแบบนี้เหมาะสำหรับคนใส่ไปทำงานนั่นเองนะ ตัวนี้จอยซื้อมาเจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ จอยก็ไม่ได้ตั้งราคาแพง เพราะว่าจอยก่อนที่จะตั้งราคาเนี่ย จอยก็ไปดูร้านอื่นก่อนว่าเขาขายกันประมาณเท่าไหร่นะคะ คือตัวนี้ซื้อมือหนึ่งอ่ะอาจจะ สองร้อย สามร้อย เหรียญนะคะ พอเอามาขายมือสองเนี่ยก็ขายไม่เกินร้อยเหรียญนะคะ ขึ้นอยู่กับแบบด้วยนะ ขึ้นอยู่กับแบบด้วยนะคะ ตัวนี้จอยตั้งไว้ ห้าสิบ เหรียญ ลูกค้าซื้อไม่ต่อเลยนะ ลูกค้าซื้อตัวนี้คือไม่ต่อราคาเลยนะคะ คือดีงามมากๆ ถ้าใครเจอแบรนด์ Boss Hugo Boss นะคะ ก็อย่าลืมซื้อเอามาขายแล้วกันเนาะ ต่อมา eBay จบนะ eBay จบต่อมาเรามาต่อ Poshmark กันนะคะ อย่างที่บอกว่าว่าขายได้พอๆกันเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าใครจำได้เป็นการช้อปปิ้งครั้งล่าสุดของจอยเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้คือแบรนด์ Maeve นะคะ รุ่นนี้ขายไป ยี่สิบเก้า เหรียญ ซื้อมา สาม เหรียญ เก้าสิบเก้า ที่ร้านเออเบิร์นถ้าใครไปเจอนะคะ ทรงประมาณแบบนี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้คนนิยมเป็นสไตล์โบโฮช่วงซัมเมอร์ แล้วตัวนี้เป็นคอสี่เหลี่ยมแขนพองๆนิดนึงนะ แล้วเขาผสมด้วยผ้าลีนินด้วยนะคะ ก็เลยขายได้เร็วมากๆเลย ต่อมามาเป็นตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ J. Jill Wherever Collection นะคะ ป้ายก็จะเป็นแบบนี้ ตัวนี้เนื้อผ้าจะเป็นเนื้อผ้ายืดๆนะคะ ตัวนี้จอยใช้คำ keyword ว่า Jersey Dress นะคะ หรือ Signature Soft นั่นเองนะคะ Signature Soft เนี่ยก็จะเป็นเนื้อผ้าผสมระหว่างเลยอนกับ Spandex นั่นเองเนาะ ก็จะใช้คำว่าเออ Signature Soft ได้นะคะ ตัวนี้ซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้า ขาย สามสิบเก้า เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลย จอยแนะนำนะ ถ้าใครไปเจอนะคะแบรนด์ J. Jill นะ ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเดรสหรือจะเป็นเสื้อนะคะ ขายได้ แต่ถ้าเราไปเจอเดรสเนี่ย เราก็จะขายได้ราคา ยิ่งเป็นแม็กซี่อ่ะ ยิ่งขายได้ราคา ส่วนถ้าเป็นกางเกงยีนเนี่ย จอยไม่เคยขายเนาะ จอยไม่เคยขาย จอยก็เลยไม่รู้ว่าขายดีหรือเปล่า แต่ส่วนมากอ่ะ เวลาจอยไปเจอถ้าเป็นเสื้อสไตล์โบโฮ ลายดอก ลายเพสลีย์นะคะ แบรนด์ J. Jill จอยก็มักจะซื้อมาแล้วก็ชุดเดรสนะคะ ขายได้ราคา ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้นะ อยู่กับจอยมาสักพักแล้วนะ คือโทนสีอะไรก็สวยนะ แต่เพิ่งจะมาขายได้นะคะ อันนี้คือแบรนด์ Talbot ของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ อันนี้ขายไปที่ สามสิบเอ็ด เหรียญ จอยซื้อมา สี่ เหรียญเก้าสิบเก้า นะคะ แล้วโทนสีเนี่ยก็เป็นโทนสีแบบ colorful ด้วยนะ เหมาะที่จะใส่ช่วงซัมเมอร์นะ ซัมเมอร์ปีนี้คนฮิตสี colorful มากๆเลยนะคะ ต่อมาเป็นตัวสุดท้าย อันนี้คือ Elisa J ค่ะ นะ อันนี้เป็นเนื้อผ้ายืดนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ไซส์ ยี่สิบสอง จอยซื้อมา เจ็ดเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ ขายไป ยี่สิบห้า เหรียญนะคะ ก็ถ้าใครไปเจอแบรนด์นี้นะ เป็นลายดอก เป็นชุดแบบมิดิ เป็นชุดแม็กซี่ยาว จอยแนะนำให้ซื้อเอามาขายนะ จอยเคยขายได้ตัวหนึ่งแบบ สี่สิบ เหรียญเลยนะ ชุดแม็กซี่ เพราะว่าถ้าขายมือหนึ่งเนี่ย ถ้าแบบ ราคาที่เขาขายกันก็ร้อยกว่าเหรียญอะไรเงี้ย เวลาที่เอามาขายใน eBay แม้กระทั่งเป็นของใหม่นะ เขาก็ขายกันแบบ เจ็ดสิบ เหรียญ แปดสิบ เหรียญนะคะ ขึ้นอยู่กับรุ่น ขึ้นอยู่กับไซส์ ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยก็ขายได้ราคาดีและก็ขายได้เร็วด้วย ถ้าแบบไซส์เล็ก ไซส์หก ไซส์แปด เอส เอ็ม อะไรเงี้ย ก็จะใช้เวลาในการขายหน่อย ยิ่งขายไซส์ใหญ่เท่าไหร่ยิ่งขายดีนะคะ ใน eBay นะคะ เพราะว่าส่วนมากคนที่ซื้อน่าจะเป็นคนไซส์ใหญ่ซะส่วนใหญ่เนาะค่ะที่จอยขายได้เนาะ เออที่จอยขายได้เนี่ย จอยขายได้ใน eBay แล้วก็ Poshmark ใช่ไหมคะ ใน eBay เนี่ย จอยจะต้องเสีย สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่า fee ในการขายแล้วจอยเออเปิดร้านใน eBay เนี่ย จอยเสียรายเดือนนะคะ เดือนละ หกสิบ เหรียญ เปรียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพัน บาทนะ สองพัน บาทสามารถลงสินค้าได้ประมาณ หนึ่งพัน ชิ้นนะคะ แล้วเขาก็มียอดวงเงินจำกัดให้จอยด้วยว่าเดือนนึงเนี่ย จอยห้ามลงเกินสินค้าเกินประมาณ หกหมื่น เหรียญนะคะ ส่วนถ้าจอยขายใน Poshmark เนี่ย ใน Poshmark เนี่ยหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ข้อดีคือไม่ต้องเสียค่ารายเดือน สามารถโพสต์สินค้าขายได้เลย ไม่จำกัดจำนวน ไม่จำกัดราคานั่นเองนะคะ อันนี้คือข้อดีและข้อเสียข้อแตกต่างนะคะ ระหว่างใน eBay แล้วก็ Poshmark แต่ว่าการขายได้จริงๆของจอยเนี่ย จอยจะขายได้ใน eBay มากกว่า Poshmark นั่นเองนะ อ่ะโอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ เป็นการรีวิวสินค้าที่จอยขายได้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปคอนเทนต์ของจอยนะคะ เกี่ยวกับการแนะนำการขายสินค้าแบรนด์เนมนะคะ ที่ในอเมริกานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ การขายสินค้าที่เมืองไทยของจอยด้วยนะคะ จอยตั้งใจที่จะทำมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมอุดหนุนมาแล้วกันนะคะ ยังไงคลิปนี้จอยไปก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ